ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเช่นเคยนะคะ วันนี้เย็นๆของวันที่ 7 เมษายน 2565 นะคะ บ้านสวนหอมดินจังหวัดอ่างทอง มาเปิดตู้บอนพาชม วันนี้พามาชมบอนสีเศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณเขาจะมี หน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คือไซส์เด็กๆ ไซส์เด็กๆนี่คือ ถ้าเลือกก็คือต้องเลือก เขาหน้าชมพูหน่อยๆนี่นะคะ หรือหน้าขาวพอโตเขาก็จะกัดชมพูเหมือนกันนะคะ เขาก็จะกัดออกมาหลากหลาย นี่นะคะ เขาก็จะมีหลาย เขาเรียกว่า แล้วแต่ ว่าบางทีมันก็จะเขียวๆ แล้วก็ชมพูอ่อนๆ นี่นะคะ นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณค่ะ ไซส์นี้ที่สวนขายอยู่ที่ ไซส์นี้ขายอยู่ที่ 450 นะคะ นี่นะคะ 450 นี่นะคะ ไซส์โตๆ หน้าชมพูชมพู นี่นะคะ ให้ดูชัดๆ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเขาโตเต็มฟอร์มแล้วเนี่ย เศรษฐีสุพรรณเนี่ย เขาจะหน้าตาเป็นประมาณไหน นี่เลยค่ะ ว้าว นี่นะคะ อันนี้คือฟอร์มเล็กหน่อย นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณ เขาเกือบเต็มฟอร์ม เขาก็จะมีชมพู นี่คือใบขาวๆที่เราเห็นเล็กๆเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็เนี่ยชมพูชมพู นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมเอ่ย ที่เห็นอยู่นี้เป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่นะคะ เศรษฐีสุพรรณสวยๆเลย สวยงามมาก แล้วก็มาดูต้นนี้ ตอนแรกที่ได้มา ก็ไม่แน่ใจ ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นลูกไม้ แต่มีผู้รู้บอกว่ามา เป็นเศรษฐีสุพรรณ ดูนะคะ ดูเขากัดสีนะคะ นี่คือชมพูที่เราเห็นเนาะ ที่เราเห็นเขาเด็กๆเนาะ แต่พอเขาโตเต็มฟอร์มแล้วนี่ คือสีของเขาที่โตเต็มฟอร์มนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็น เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต พอเขาใบแก่เขาก็จะ นี่นะคะ โว้ย ค่อยๆนิดนึง นี่นะคะเศรษฐีสุพรรณ เศรษฐีสุพรรณใบใหม่ และนี่ต้นนี้คือเขาเต็มฟอร์ม เขาสวยมาก นี่นะคะ ถ่ายไม่เห็นทั้งหมด ถ่ายอยู่คนเดียวเนาะ อ่ะให้ดูใบนี้เนาะ นี่นะคะ และที่แจ่มสุดๆก็เนี่ยน้องเขามีดอกแล้วนะคะ มีดอกออกมาแล้ว มีดอกออกมานี่สักไม่เกินเดือนนะคะก็พร้อมผสม พร้อมผสมได้เลย ทีนี้เราก็จะได้ลูกไม้เมล็ดของ ฝักแม่เศรษฐีสุพรรณนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือ เหยียดแขนแบบเมื่อยมากเลยนะคะ เมื่อยสุดๆแล้วนี่คือเศรษฐีสุพรรณจ้ะ ว้าว หรือใครสนใจไซส์เล็กๆเรามีนะคะ นี่นะคะไซส์เล็ก เศรษฐีสุพรรณของเรา สอบถามมาได้นะคะ ที่เพจบ้านสวนหอมดินจังหวัดอ่างทองนะคะ นี่นะคะ เนี่ยหน้าชมพูมาแล้ว หน้าชมพูแจ่มๆนี่นะคะ นี่ตอนเขาโตเต็มฟอร์มนะคะ เศรษฐีสุพรรณ นี่นะคะ ชมความสวยกัน โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ